มาค่ะ
ใช่ครับ
ไปอีกแล้ว
หาอยู่ต่อครับ
วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูศาลากลางกันค่ะ
ใช่ครับเราดูที่ทะเลนะครับ
อืม
จะพาไปดูยามค่ำคืนที่ศาลากลางนะคะ
ใช่ครับ ดูร้านหมูกระทะเราให้มากินแล้วครับ ไม่อยากกินอ่ะ
อืม พรุ่งนี้เด็กหยุดจะเลยพาเด็กไปเที่ยวค่ะ
ที่ไหนครับ
โอเคนะคะ ยามค่ำคืน
ค่ะใช่ครับ
ค่ะแวะเติมน้ำมันค่ะ
เมื่อกี้เห็นหอชมเมืองสวยมาก
แวะเติมน้ำมันเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อ
โอเคครับ
ไปดูเรือนะครับ
ครับ
ดูเรือสำราญนะครับ
ยามค่ำคืน
เที่ยงคืนแล้วครับ
ที่เมืองปากน้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ บายครับ บายครับ ที่แรกเรารถซิ่ง
ไหนไหน
รถขาวซิ่งซิ่ง
ไหนอะ
ไปแล้วรถซิ่งรถขาว
สีอะไรอะ
โอ้ยขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมเนี่ย
นี่มุมนี้เลยอะไรอะไรอะไร
สวยมากเลยค่ะ หอชมเมืองยามค่ำคืน
หัวชม ชมนะ
หอชมเมืองค่ะ
ขอไปนั่งได้ไหม
นี่
อืม
เครื่องค้าง
ขอนั่งหน่อย
อย่าเพิ่ง
นั่งเลยลูก นั่งก็ดู อ่าครับวันนี้มาไหนอีกเนี่ย
อันนี้อยู่
อ้าว
ศาลากลางสมุทรปราการค่ะ
หน้าหอชมเมืองนะครับหันไปดู
วันนี้มาศาลากลาง
ใช่ค่ะ
สิครับ หอชมเมืองนะครับหันไปดูสิครับ
มา โอเคครับ
ดูไฟตรงนี้สวยมาก
นู่นนู่น นู่นนู่นน่ะ
นี่วันนี้เรามา มารอบมืดเนาะ
คนก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่นะ
คนก็ยังเยอะอยู่
โอ
โอ้สว้ย ยามค่ำคืนค่ะ
เนี่ย ที่เรามา
พาเด็กๆมาดูเรือ คนก็ยังมีเรืออยู่นะคะ
ครับ
น้ำขึ้นด้วยตอนนี้
โอเคครับ อะไรครับ ดูครับวันนี้ ดูน้ำครับ
น้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะ
โอ้ย ริมตลิ่งเลยวันนี้
สวยค่ะ
โอ้โห
อุ้ยนู่นเจดีย์
ใช่ใช่ใช่ เจดี อยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ดูเรือ อันนั้นเป็นเรือ
ไปนั่งเรือ
นั่งทำไมนั่งเฉย
นี่วันนี้น้ำขึ้นนะครับ วันนี้
ไปได้อยากนั่งเล่น
รู้สึกว่าน้ำขึ้น
ยามค่ำคืนก็จะมีคนมาออกกำลังกายกัน มาถ่ายรูปมาดูวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ โหวันนี้เที่ยวทั้งวันเลยนะเราอ่ะ
ถ่ายเที่ยวเที่ยวหนองที่แล้ว
โอ้ช่วยจับลูกไว้
นั่งตกไปนี่
อืม ดูน้ำครับ ดูน้ำ
จมได้เลย
โอ้โห นี่น้ำ ล้นตลิ่งนะครับวันนี้
แม่โค้ด
โอเค อ่ะ เดินไป
อ่านไหม
อืม อืม
ไปแล้วค่ะ ไปนั่งกันแล้วค่ะ
ได้ อืม
โอ้ย
เห็นไหม
ใจอะสวยอยากไปนั่งเรือไปไม่ได้ทำไมอ่ะ
อันตราย
ทำไม
ไปดู
อันตรายเพราะอะไร อันตรายเพราะอะไร
อันตรายเพราะว่า ในน้ำก็ว่ายน้ำไม่ ก็เลยอันตราย
เราไปเราไปลงเรือกัน
เดี๋ยวดูค่ะตรงตรงปากน้ำ
โอ้โห ดูครับ นี่ที่ศาลากลางนะครับ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ตอนกลางคืนก็ยังมีคนมาออกกำลังกายอยู่นะครับ ก็ยังมีนี่ จะเปลี่ยนสี
ดูอ้วนดู ดูดูอ้วนหน่อย เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ ดู เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ สวยนะ
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ไปมาแล้วเมื่อกลางวัน เสียวยังไม่หาย
มีคลิปที่เราไปดูขึ้นไปชั้นยี่สิบสามกับยี่สิบห้า
อืม
เราไปเที่ยวมาแล้วมาตอนกลางวัน อันนี้เรามาเก็บภาพตอนคืน พาลูกมาออกกำลังกายใช่ไหม
อื้อหือ
ออกกำลังกายใช่ไหม ที่ได้เฉย
ไปครับ
ไม่เดินช้าจัง
ค่อยๆเดิน เดินไปเรื่อยๆ
หืมสวย
อันนี้เราจะไปไหนครับ ไปไหว้พระรูป
เราไปไหว้พระบรมรูป
รอพระจอมเกล้ารอห้า เราก็มาสัก ไหว้นะครับ พ่อรอห้านะครับ อืม อ่ะ
ไปค่ะ
ไหว้ยังครับ
ไปแล้วค่ะ
ระวังตกลูก
อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
ระวังตกระวังตก ฮะ
อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
ยังชอบเหรอ ชอบเหรอ
ได้
คาถาบูชาพระองค์ ศาลากลางค่ะ อันนี้คือศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ เป็นอำเภอที่ว่าการอำเภอ
โอ้ กัน
อย่าอย่าอย่าไปจับอย่าไปจับลูกสปอตไลท์อย่าไปจับอะไรลูก
เดี๋ยวไฟดูดนะลูกนะ
ความร้ายคืออะไรอ่ะ
ไฟลูกเดี๋ยวกลางคืนไฟก็ติด มา ถ่ายรูปป่าบ้างมา
อิ่มแน่น กินข้าวมาอิ่มย่อย เร็ว
ตาต้องจับมันโน้ตสีโน้ตน่ะ
ไม่เอาอย่าไปจับเป็นไฟ
ใส่ ใส่ส้มตำ
ไป
ระวังตกบันไดนะ
สามคนเรา นี่ภาพอย่างสวยครับ นะ ที่จริงเราถอดแมสก็ได้นะเนี่ย
อ่ะตรงนี้ ถอดได้อะ
เออ
ถอดถอดเนี่ย
แพลนแพลน
หายใจโล่งเลย โล่งเลยเนี่ยไม่ต้องใส่แมสก็ได้ลูก
นี่ถอดแมสสิ
ที่ได้ที่ได้ยืนตรงนี้ที่ได้จะได้เห็น หอ
ถอดแมส
โอเค
นี่หนุ่ม ที่เราไป
ขอชมเมือง
ตรงนู้นอ่ะ จริงๆอ่ะ
ตอนนี้เป็นสีม่วงแล้วค่ะ
จริงๆอ่ะขึ้นขึ้นไปได้อีกข้างบนนะตรงที่เป็นหอคอยอ่ะ ตรงนู้นอ่ะข้างบนเนี่ย มันจะต่อเข้าไปอีกนะของเราจริงๆเราอยู่ชั้นเขียวยี่ห้าชั้นเขียว
สวยนะ ชั้นเขียว
สีเขียวอ่ะเป็นชั้นที่ยี่ห้า
นั่นไงกระจกที่เราไปยืน
ยี่ยี่สามไงที่กระจกล้อมรอบยี่สาม
ยี่สิบสาม
อ่า กีตาร์จะเป็นนั่งลูกโซโปกไม่เอา ตรงนี้ลูก
แล้วมี พวกเล่น เด็ก เด็กบอร์ดเด็กบอร์ดเขาเรียกเด็กบอร์ด เด็กบอร์ดคือสเก็ตบอร์ด
แม่ต่อไปที่ได้ตาเอาสเก็ตบอร์ดแบบ
วันนี้ วันนี้ไม่มีเรือเลยเรือใหญ่ไม่ออกเพราะว่าคลื่นมัน
ไม่มัน มันเพิ่งไปเมื่อกี้ป๊า
ไม่
มันเพิ่งไปตอนที่มา
ปกติอะ ปกติเรือเขาจะจอดนอนใช่ปะ วันนี้น้ำมันขึ้น
แต่วันนี้น้ำน่ากลัวมาก
น้ำน้ำขึ้นริมตลิ่งอะเรือใหญ่เขาไม่ออกมันเป็นพายุเขาไม่มา
วันนี้น้ำน่ากลัวมากอีกนิดนึงก็จะขึ้นตลิ่งแล้ว
ป๊า ถ้าถ้าตก ถ้าถ้าตก
เห็นไหม เรือเรือใหญ่เขาจะจอดว่าไงลูก
ป๊า ถ้าที่เราโตไปได้จะเล่นแบบ
ได้
ยามค่ำคืนบ้านเราก็สวยอะค่ะ
ก็ยังไม่เออก็ยังไม่หลับไม่นอนกันสองทุ่ม
จริงๆอันเนี้ย
โอ้ยดูสีนี่นี่นี่ดูสีนี่ สีไอ้บู เห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว
สวย
เห็นไหมลูก
สีม่วงไหนไม่ถึงสี
เขียวแล้วเนี่ยไอ้เขียวก็สวย
ไม่เขียวไม่เขียว เขียวที่เห็นใน Google
เรามีทุกสี
เขียวที่เขียวใน Google อ่ะ
ดูได้ทุกสีเลย
มันเหมือนเฮ้ยรถ
รถไฟฟ้าดูที่โน่นโน่น
อุ้ยอยากเข้าไป
เห็นไหม บี ทีเอส ครับ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
สอง
สองขบวนสวนกันค่ะ
สองคน นี่ ดูดิ
เอ้ยขึ้นไปรถไฟฟ้าบ่อย
นี่ดูตรงนี้เขาเรียกอะไรสกายวอล์กเข้ามาถึงข้างในเลยเห็นไหม
ที่นั่นไม่อยาก
สกายวอล์กมาถึง
นี่ไปเชื่อ นี่เชื่อมต่อไปถึงนู่นเลยนะตรงสามแยก
ที่ว่าการอำเภอสมุทรปราการเลยค่ะ
ใช่ ตัวนี้จะเข้าสามแยกเลยนะเนี่ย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 ตร่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ใช
ไม่
เนี่ยคือตรงนี้จะเป็นที่สามแยกไปถึงสามแยกการไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อยากเคยเคยไป
นะระวังลูก
นั่งบี ที เอส ใช่ไหม ใช่ไหมป๋า จริงที่ได้นั่งตรงนี้
ระวังตก ระวังตกนะลูกระวังตกค่อยๆ โอเค
ป๋าอุ้มอุ้มขึ้นมานั่ง
stop ก่อน อ
อยากเล่นเคืรื่องออกกำลังกายอ่ะ
ม เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมุมเนี่ยสวยเลย
จริงๆอยากถ่ายตรงเนี้ยแบบให้เห็นหลวงพ่อไอ้พระปิยมหาราช
โอ้โห อืม
แม่คิดว่าอยากไปอยากไปเล่นอ่ะ เล่น
อืม
เล่นเครื่องออกกำลังกายอ่ะ
อืม
อยากเล่นเครื่องออกกำลังกาย คนเยอะตลกได้
โอเค โอ้ สวยมาก
ระวัง ขอไปนั่งตรงนู้นก่อนได้ไหม ขอไปนั่งตรงนู้นก่อน
ต่อนะครับ อืม ระวังนะลูกระวังทาง ระวังล้มนะ
จับอะไรก็ได้นะลูก
วันนี้ก็
ทำไมต้องกลับไปด้วย
อ่ะกลับแล้ว พอแล้วเนาะวันนี้ทั้งวันละ วันนี้เรา
ปิดคลิปไปก่อน
ตั้งแต่ เออ ตั้งแต่กลางวันแล้วนี่รอบเย็นแล้วก็แวะเข้ามาดูอีกที เนาะ
ใช่ค่ะ
รอบหน้าว่ากันใหม่รอบวันนี้เอาแค่นี้ก่อน มาทั้งวันแล้วทั้งกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนอีกรอบ พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าจะไปไหน โอเค ครับโอเคแค่นี้นะวันนี้บ๊ายบาย บายบาย